ย่าวางได้ก่อน
ย่าว่าเลขกูเอาให้มึงคือบ่เอา เลขกูให้เอามึงบ่เอาบัดเลขที่กูบ่ให้เอามึงคือไปเอาแท้
อืม
ย่าสีหน้าด่าเลย
ฝัน
มึงคือแล้วก็ฟันแล้วก็แบบฟันแบบสะดุ้งเลยแหม
อืม
ฟันแบบฟันแบบสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกที่ตีห้าพอดีลุกขึ้นมาเฮ็ดอาหารยาย
เอาแล้วที่ว่าได้สามตัวนะฝันคนละคืนบ่
แม่ฝันคนละคืน
คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผมมือนี้แอดไพซีมาตามแนวทางตองวดของน้องปินนะครับล่าสุดนี่ฝันสองคืนติดคืนแรกได้เลขมาสามโตคืนที่สองยายืนซีนาศูนย์แห้งเพิ่นว่าเลขกูให้เลขกูบอกให้ไปเอาคือบ่เอาเพิ่นว่าไปเอายังโตอื่นเพิ่นว่าโตใดเดี๋ยวรอลุ้นรอรับชมน้ำกันนะครับล่าสุดนี้ มี เอฟ ซี ส่งคลิปมาให้นะครับว่าน้องปินบอกสามสองสอง สามสองเป็นหยังคือบ่เอาเป็นหยังคือบ่เขียนลงให้ เอฟ ซี นะครับแอดเพิ่งกลับไปเบิ่งคลิปเพิ่งเห็นนะครับผม เอฟ ซี ท่านไหนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องก้าพารวยด้วยนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผม โอ้ตอนนี้หลวง หลวงปู่นะครับผม กำลังกวาดตาดนะครับโอ้ยอยู่ อยู่รูปเดียวนะครับผมหลวงปู่อยู่รูปเดียวนะครับโอ้โหตรงที่กวาดแล้วนี่สะอาดมาก แต่ตรงว่าท่านได้กวาดโอ้โหใบไม้สุดยอดเลยนะครับผมใบไม้ร่วงเยอะมาก นะครับ เออ ลมพัดลมพัด ลมพัด อุ้ยมันว่า อืมเป็นยังไงงวดก่อนหมานบ่หมานบ่งวดก่อน
หมานอยู่แต่กะลืมเขียนลงสมุด
แม่นบ่
จ้า
อืมเสียดายข้างนอกสองสาร
บ่เป็นหยัง
สองสาร เมื่อนั้นก็บอกอยู่ได้สองสารสารสองสองสาร สองสาร น้องปิ่นก็เลยว่าอหย่างสามสองสองสามสองเพิ่นว่าอู้เสียดายแฮงเอาคือว่าฝันแล้วมาบอกความฝันให้ฟังเลยลูก โอ้ยจีได้จุดถูกบอกเฮ้ยนั่นไม่ใช่น้องคนนี้ทางหมุนไปเป็นกองทัพเลย
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนแล้วเป็นกองทัพลุบๆๆๆไปแล้ว ให้อยู่บนบ่เฮาเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม ว่าได้ยินข่าวว่าฝันแล้ว
แม่นฝัน
เอาฝันขึ้นยามาก่อนยามาบอกอีหยัง
ย่ามาบอกว่าเลขกูบอกมึงคือบ่ไปเอา บัดเลขกูบ่บอกมึงคือเอาดีแท้
อ่าฮะ
เว้นที่ล่ะว่ามีสารสองสารมีสารสามสารแม่นบ่นี่หนึ่งสองสามแม่นบ่
อ่า อ่า
แล้วก็ว่าสารแดงกับสารขาวเป็นสองแล้วก็เลยว่าสองสามแต่กะว่าเอาเลขใต้อันนี้ดีกว่ามันจะงาม
แม่นบ่
แม่ได้กาแล้วบอกอีกเลย
เออไอ้บอกว่ามาเอาแต่ว่าช่วงนั้นบ่ได้ยินได้เพิ่งเพิ่งเห็นคลิปคือกัน
นี่นี่ไอ้กาบอกว่าเอาเลขซุมนี้นี่ไอ้กาบอกให้เอาเลขซุมนี้
อ๋อที่ว่ามันมันมีเลขอยู่ในนี้ให้เลือกเอาให้น้องปิ่นเลือกเอาแม่นบ่
แมน แมนที่ไอ้กาว่าเลือกเอาเลขสามตัวนี้สิเอาตัวใดแล้วก็ว่าเอาคือบ่เอาเลขสามก่อนไอ้กาว่าเอาตัวนี้แล้วมันสิถือมันสิถือไอ้กาบอกจังซี่เนาะ
อ่า อ๋อ แม่นบ่
แมน
อ
ก็ก่อนสิเขาก็ตอนย่างมาไอ้กาว่าเอาสารก็ได้เราบ่ต้องไปนับสารดอก
ืม อ่ะ นั่นวันนี้ต้องเชื่อน้องปิ่นแล้วบัดนี้
<laughs>
เอาเอาเอาไหมเอาไหมโอ้ยยาสูนแห้งว่าดิ
แมน
เพิ่นมาเพิ่นมาจั่งใดมายืนซี้หน้าเลยบ่
แมน
เพิ่นบ่อยากได้รถอีกบ่นี่กุมารน้อย
เอาให้ก้าเลข มันตัวเดียวกันบ่นี้กับเลขตัวข้างใต้นี่ติดเลขหนึ่งไว้
เออตัวเดียว ตัวเดียวกันนั่นล่ะ เอามาเว้าความฝันให้ฟังบัดนี้ฝันคืนใดที่ว่าได้เป็นเลขได้เลขสามตัว
เมื่อคืนนี้คืนนั้นที่ลาฝันได้เลขสามตัวลาฝันว่า ลาไปวัดไปเที่ยวทางสุสานนี่ล่ะไปวัด ไปเล่ท่านทาไปถูต้นโพธิ์อ่ะเพิ่นทาแป้งไว้แม่นบ่เพิ่นคือจังบอกว่าเพิ่นถูบ่ได้นี่แล้วก็เลยไปถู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 สามเที่ยขึ้นเลย ห้าเก้าหนึ่ง
ห้าเก้าหนึ่ง
แม่น
ขึ้นสามตัวเลย
แม่น
ตัวสีใด
มันก็สีขาวมันก็สีคือจังอยู่อันต้นนั้นป้องเฮาแหม
อ๋อเป็นสีคืออยู่ต้นตอง
แม่น
ตัวใดก็
ก็ห้าเก้าหนึ่ง
ห้าเก้าหนึ่ง
แม่น
อ๋อ ห้าเก้าหนึ่งนะครับผม เอา เดี๋ยวจะคืนเขียนไว้ให้ เอา ว่าเอากระดาษมานำเอาว่างไว้ใส่ปะทีนี่
เห็นไอ้กากิน
ว่างไว้อยู่รถอ๋อนี่เดี๋ยวเอามานำอยู่
แล้วก็ไอ้กาย่างเข้าไปในบ้าน
ฝันซ้ำนี่วะติ
แม่น
เอาบัดนี้เฮ็ดหยังบัดนี้นี่สิจุดธูปบอกย่าบ่
แม่น
ขอโทษเพิ่นบ่
บ่แอดการ์บอกแอดการ์บอกว่ามื้ออื่นแอดการ์จะมาเอาเลขลาวแม่นบ่
แม่น สิจุดบอกย่า
แม่น
ว่ามื้ออื่นสิขอตำลาว
แม่น
อ๋อมาขอเป็นมื้อดีกว่าเนาะมันค่อยสิ ค่อยสิบ่งงเนาะ
แม่นโอ้ยดับอีกแล้ว ตาเอ้ยอยากให้มันถูกละให้ลูกจุดเทียนติดเด้อ
อืม มันสิให้ถือให้จุดเทียนติด โอ้ยสิติดบ่เนาะบาดย่าซอยได้บ่ลมแรงปานนี้ งวดหน้าหนึ่งเมษาโอ้ยต้อนรับสงกรานต์แหน่เด้อย่าเอ้ย
ถ้าต้องการยาสิมา จำให้ได้ให้ไอ้กามาทำความสะอาดให้
ให้ไอ้ก้าอีกแล้วแม่นบ่นี่ เอ้าคันถูกสิมาคือเก่า เฮ็ดให้คือเก่าหั้นล่ะ ขอแต่ว่าให้ให้ถูก อืม พระอาจารย์อยู่รูปเดียวเนาะโอ้พระอาจารย์น่ะบ่แม่นหลวงตาดอกยังหนุ่มๆอยู่ พระอาจารย์อยู่รูปเดียว ห้าเก้าหนึ่ง เขียนไว้ก่อนเดี๋ยวลืม น้องปิ่นนะครับตอนนี้ น้องกำลังจิจุดธูปบอก
ไอ้กะ
อืม
ไอ้กะ
ติดบ่
ปิด คือดอกเลย
น้องปิ่นได้ห้าเก้าหนึ่งนะโอ้แอดแอดก็เขียนเลขเขียนตัวหนังสือขี้ลายแถมือนี้เป็นจังไดสั่นงกงกงับงับจังไดบุเบาหวานขึ้นนี่แหละคือบ่ได้เป็นเบาหวาน
เอาสารถึงสารเขา
เอาสารใดก็ได้ น้องปิ่นนะครับ
สารแดงมันคือว่าเก่าสารขาวคือว่าสาม
เอาเอาสารใดสันสามเอา น้องปิ่นได้ฝันได้นะครับห้าเก้าห้าเก้าหนึ่ง
อย่าเอ้ยถ้ามันสิถือให้ ถ้ามันสิถือมื้อแลงให้มาเข้าฝันอีกเด้อมื้ออื่นตำลาวเด้อย่าเอ้ย
หากเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับอู้ยาสูนแห้ง ไปซี่นาด้าเลยนะครับเลขกูให้มึงบ่เอามึงไปเอาโตอื่น เรียนแล้วเนาะก็น่าสิบอกว่าไปนับสารเด้อ
ก็ก็แอดก็บอกว่าบ่ต้องนับสารดอกเบิ่งใต้ศาล
นั่นแล้ว
ตอน
ยาคือบ่บอกมาโลดซั่น
ตอนตอนระยางมานี่
บอกให้ยาบอกโลด
ละ นี่ตอนระยางมานี่เห็นบ่ แล้วได้นับสารหนึ่งสองสามแล้วก็ได้นับสารสองสารกับสามสอง
แม่น แม่น นั่น
ยัง สามสองสามสองในสองสองเทีย
แม่น
สามสองสามสองแล้วก็ย่างเอาไปแล้วก็เอาเลขให้ไอ้กาเด้แล้วก็พายกามาเบิ่งเลขข้างใต้
นั่นล่ะ บอกให้ย่าบอกเป็นโตโลด
ไอ้กาบ่ซื้อกับของมาให้ย่าหลายย่าสิบ่ให้ไอ้กาได้บัดนี้
แม่นบ่
ตั้งแต่เดือนตั้งแต่แอดจูนไปตั้งแต่แอดจูนไปแอดกาบ่ซื้อ แนวกินมาให้ย่าเลย
บ่ได้เข้ามาเดะยากน้องเดะน้องหัวแต่ออกบ่ได้บ่ค่อยได้มา บัดนี้สิมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวถูกมื้อแลงเอ้าเว้าตรงนี้เลยคันถูกมื้อแลงหนึ่ง ห้าเก้า หนึ่งห้าเก้ากับห้าเก้านี่ สิซื้อน้ำแดงน้ำเปล่ามาคืนให้อีกคือเก่า
โอ้ยน้ำปลาน้ำแดงแล้วย่าเบื่อมันแล้ว
น้ำแดงน้ำเปล่าเอาน้ำหยังซั่น ย่าถามย่าดู
ย่าย่าสิกินน้ำหยัง เอาขนมปังมาให้เราน้ำแดงก็ได้ย่าแต่น้ำหลาย
ขนมปัง
แม่น
อืม
ช่วงนี้ไอ้กาซื้อแต่น้ำเปล่ามาให้แต่เพิ่น
ขนม
เห็นบ่ผีน้ำเปล่าเพิ่นกินอุ้ยแอดกาเบิ่งน้ำเปล่าเพิ่นกิน
อืมน้ำเปล่าเพิ่นกิน หรือบริวารเพิ่น บริวารมดแดงมันกินนี่
บ่ถ้ามดแดงมันสิลอยอยู่น้ำน้ำอันนี้บ่มีมดแดง
แม่นบ่
นี่เห็นบ่มันบ่มีมดแดงจักขวดเลยเด้นี่
อืม
เพิ่นฮ้องว่าปิดฝามื้อเช้า
แม่นบ่
แม่นหือไอ้ก้าเลขงอ
เด็กง้อใส่มันยังตรงๆอยู่
งอนี่
บ่ทันได้ง้ออยู่
งอ
อ๋อสิได้ไปลงคลิปแล้วเด้นี่สิได้ ฟ้าวไปซื้อ สิไปซื้อไว้มื้อแลงนี่แหมตอนนี้จักโมงแล้วนี่
ใช่
สี่โมงห้าสิบแปดแล้วนี่
มันออกตอนไหน
ให้ให้ย่าบอกออกตอนทุ่มหนึ่ง ลูกหลานลูกหลานสิซื้อตอนทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่งเด้อออกทุ่มครึ่งสิซื้อทุ่มหนึ่งให้ออกทุ่มครึ่งมื้อนี้ออกมื้อนี้แล้วไปออกรัฐบาลอีก บอกย่าเด้อซื้อขนมปังมาให้
ถ้ามันบ่ออก
สิซื้อขนมปัง
ถ้ามันบ่ออก
ห่อใหญ่ๆเลย
ถ้ามันบ่ออกก็สิได้กินน้ำเปล่าคือเก่า
แม่นน้ำเปล่าหั่นล่ะ
เอาละเด้อย่าเอ้ย
ไปถ้าซื้อตอนทุ่มครึ่งเนาะ แล้วก็ไปรัฐบาลต่อเลยนะครับ บอกแล้วว่าว่าให้
เอาอื่นคือว่าตำลาว
ตำเล่าเอาตำเล่าเดี๋ยวค่อยมาเอาที่เอาธูปเสี่ยงทายมาให้
ลาย่านระเบิด
เออบ่ม่วงก็ตกลงใส่นี่เด้ตกรถทั้งหมดเนาะ
ระยะระเบิด
อ่ะสำหรับแนวทางของน้องข้าวปั้นนะครับผมเอาน้องข้าวปั้นของน้องปินนะครับน้องปิน
โอ้ ย
น้องปินน้องปิน
กา
น้องปินห้าเก้าหนึ่งนะครับต่องวดแล้วนะครับ เอฟ ซี ท่านไหนที่ชอบก็จดไว้ก่อนเลย
เห็นบ่ไอ้กา ไอ้กาเบิ่งทางนี้มันเป็นเลขศูนย์เลย
นะครับ อืม
ศูนย์เจ็ดเลยนี่
ศูนย์เจ็ด
แม่นเลขหนังงอคือเลขเจ็ดเลย
ศูนย์เจ็ดน้องว่าศูนย์เจ็ดนะครับ มองยังสิออกศูนย์เจ็ดอีกบ่เนาะ เดี๋ยวสิเขียนไว้นะศูนย์เจ็ดนะครับมีศูนย์เจ็ดด้วยนะครับ
มื้อแรกให้ เอฟ ซี ถึงพูดละหมื่นสองหมื่นเด้อ
สาธุ เอาขอให้ถือขอให้ได้
ถึงแล้วย่าก็จะได้กินของแซ่บแล้วก็ไอ้กาต้องซื้อกระทะมาให้ย่าอีกคือจังมื้อนั้น
ครับผม แม่น คัน เพิ่นมักหมูกระทะบ่
แม่นมื้อนั้นหมูกระทะเหลือแต่กล่องเปล่าปลิวอยู่นำมัน
แม่นบ่
เมื่อมาทำความสะอาดนั่นเด้ไอ้กามากล่องเดียว
อืม มันแมวบ่เนาะเข้าไป
บ่แมวอยู่นี่บ่มีแมวอยู่นี่ปู่เลี้ยงอย่างดี
อืมบ่
ซื้ออาหารเกรดเอเกรดบีถึง
โอ้ซื้ออาหารกินเองเออซื้ออาหารเกรดดีกินเอง
โอ้ ยกินเองก็พอแล้วไอ้กา
เอานะครับผมสำหรับคลิปนี้แอดขออนุญาตจบลงเพียงแค่นี้ครับผมเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ